สวัสดีครับผมท่านอาจารย์ที่เคารพนะครับผมวันนี้ กลุ่มผมนะครับมี3คนนะครับ1คือนายณัฐวุฒิ เหมเชื้อครับรหัส014นั่นเองครับผมแล้วก็คนต่อมานั้นณัชพงศ์ คุ้มแว่นนะครับรหัส028นะครับแล้วก็ ส่วนตัวผมนั้นนะครับ รหัส030นะครับผม ก็ใน ตัวโปรแกรมนี้นะครับก็ผมทำในชื่อโปรแกรมนะครับ Pre Test Computer Programming with Java นะครับผมก็ขั้นตอนแรกคือเราต้องเปิด NetBeans ขึ้นมาก่อนนะครับ รอสักครู่ครับผมอาจารย์ สักครู่ครับ พอเปิด NetBeans ขึ้นมานะครับเราก็เปิด โปรเจกต์ Java นั่นเองนะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่ผมทำขึ้นมานะครับผม ครับแป๊บนึงครับ ครับผม อันนี้ก็จะคือ เนี่ยครับหน้าตาโปรแกรมของเรานะครับในส่วนของตัวนี้นี่ ผมจะโยนให้คุณณัชพงศ์ คุ้มแว่นนะครับเป็นผู้ อธิบายต่อนะกันนะครับผม ส่วนตัวผมมีหน้าที่เท่านี้ครับผมลาไปก่อนนะครับ
ครับก็ในส่วนของโปรแกรมนะครับ ก็ที่ได้รับมอบหมายมาก็จะเป็นปุ่ม Button Group แล้วก็ปุ่ม Spinner นะครับ แล้วก็ปุ่ม Scroll Pan นะครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งก็คือ Menu Item นะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายแต่ละปุ่มกันนะครับ ว่าการทำงานของแต่ละปุ่มนั้นทำยังไง ปุ่มแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น menu bar นะครับ อันนี้ก็จะเป็น menu item ก็คือเป็นปุ่มย่อยลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น text field นะครับ ไว้ใช้กรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น scroll pan scroll bar นะครับ ไว้ใช้เลื่อนหน้าจอ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม spinner ไว้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ ตัวเลขครับ ก็เดี๋ยวเรา ลองมารันโปรแกรมกันดูนะครับ
นี่นะครับ หลังจากเราเริ่มกดรันโปรแกรมนะครับ หน้าตาโปรแกรมที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ ช่องแรกก็เป็นช่องชื่อและนามสกุลครับ เราก็จะยกตัวอย่างชื่อและนามสกุลครับ ที่เราได้สมมติขึ้นมา ชื่อว่า นายแดงแสงเลเซอร์ครับ ซึ่งช่องที่2เป็นช่องของคณะครับ มีคณะต่างๆให้เลือกนะครับ เราก็จะสมมติขึ้นมาว่านายแดงแสงเลเซอร์นี่เรียนอยู่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ ส่วนช่องที่3ครับ เป็นช่องชั้นปีครับ เราสามารถติ๊กเลือกเลขชั้นปีที่นายแดงแสงเลเซอร์นั้นเรียนอยู่ครับ เราก็จะสมมติขึ้นมาว่าเขาเรียนอยู่ชั้นปีที่2ครับ ส่วนด้านล่างครับก็จะเป็นข้อสอบตัวอย่างครับ หรือ Pre-test ที่เรายกตัวอย่างขึ้นมาครับ มีทั้งหมด 10 ข้อนะครับ และนี่ก็เป็นการเลือกคำตอบครับ
ทำ
ซึ่งจะสามารถเลือกคำตอบได้เพียงหนึ่งคำตอบเท่านั้นครับ นี่ครับ แล้วก็ทำข้อสอบไปเรื่อยๆครับ จนครบ 10 ข้อ ครับ ก็ไปข้อที่ 8 ครับ ข้อที่ 9 ครับ และข้อสุดท้ายครับ ส่วนด้านล่างครับ ก็จะมีปุ่มอยู่ 3 ปุ่มครับ ปุ่มแรกเป็นปุ่ม Finish ครับ หลังจากเราทำข้อสอบเสร็จเราก็กดปุ่ม Finish ครับ หรือว่าถ้าเราไม่พอใจครับ หรืออยากแก้ไขคำตอบที่เราตอบไปนั้น ก็จะมีปุ่ม Reset อยู่ข้างๆครับ ก็สามารถกดและเราจะทำข้อสอบได้ใหม่ครับ อันนี้เราลองกดที่ปุ่ม Finish นะครับ นี่ครับ และหน้าต่างก็จะขึ้นมาครับ จะขึ้นมาว่านายแดงแสงเลเซอร์ อยู่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นปีที่ 2 ครับ ได้คะแนนรวมทั้งหมด 6 คะแนนครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาลองกดปุ่ม reset กันดูนะครับ นี่ครับคำตอบที่เราเลือกทั้งหมดตั้งแต่ตอนแรกมันก็จะหายไปครับ ก็เหมือนเราจะมาเริ่มต้นทำใหม่กันใหม่ครับ และนี่นะครับเป็นปุ่ม answer ครับ ลองกดครับ นี่ก็เป็นปุ่มเฉลยครับ ของข้อสอบทั้ง 10 ข้อครับ กลุ่มกับผม 3 คนนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอโปรแกรม เพียงโปรแกรม Pre Test Computer Programming with Java ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ